เสียงระเบิดที่ดังขึ้นณที่ช่องบกและช่องอานม้านั้น มันไม่ใช่เสียงที่สูญเสียขาของชายชาติทหารไทยทั้ง 5 นายไป แต่มันคือเสียงแห่งการประกาศสงครามเย็น ที่กัมพูชาจงใจที่จะส่งมาท้าทายอธิปไตยของประเทศไทยอย่างอุกอาจที่สุดครับ มันเป็นการกระทำอันขี้ขลาดที่แฝงตัวมาในความมืด และมันก็ไม่ใช่เหตุบังเอิญมาจากเศษซากของสงครามในอดีต แต่มันคือการมาวางทุ่นระเบิดใหม่อย่างเลือดเย็นที่สุด และเบื้องหลังปฏิบัติการอันสกปรกนี้ มันก็คือเครือข่ายแห่งคำลวง ที่กำลังจะถูกกระชากหน้ากากออกมาทีละชิ้นทีละชิ้น ด้วยหลักฐานที่กองทัพไทยกำไว้ในมือ หลักฐานที่มัดตัวกัมพูชาจนดิ้นไม่หลุดครับ ซึ่งเรื่องราวในคลิปนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่การรายงานข่าว แต่นี่มันคือการวิเคราะห์เชิงลึก ที่จะพาไปสู่ทุกแง่มุมของกลยุทธ์ลวงโลกที่กัมพูชาพยายามปั้นแต่งขึ้น และการตอบโต้อย่างสุขุมแต่เฉียบขาดของฝ่ายไทย ที่ทำให้ประชาคมโลกได้เห็นว่า ใครคือผู้รุกราน และใครคือผู้ที่ถูกกระทำครับ PMN 2 ชื่อรหัสแห่งการรุกราน ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับ มันก็ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อทหารไทยผู้กล้า จะต้องสังเวยอวัยวะให้กับทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMN 2 ในพื้นที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ หรือ TMAC ของไทย เคยประกาศอย่างเป็นทางการในเวทีโลกว่าปลอดทุ่นระเบิด 100% ไปแล้ว นี่คือธงแดงดอกแรกที่ชี้ว่ามันไม่ใช่ทุ่นระเบิดเก่าที่ตกค้างครับ ซึ่งผลการตรวจพิสูจน์โดยผู้เชี่ยวชาญของ TMAC นั้น มันก็ยังได้ตอกย้ำข้อสงสัยให้กลายเป็นความจริงที่น่าตกใจ ว่าสภาพที่เห็นนั้นมันเป็นสภาพที่ใหม่เอี่ยม ตัวทุ่นระเบิดมีความใหม่ อักษรอย่างคมชัด และไม่ใช่สภาพผุพังแบบของเก่าเก็บ แล้วสภาพระเบิดนั้นมันก็พร้อมใช้งาน 100% สปริงเข็มแทงชนวนและกลไกภายในอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ราวกับเพิ่งออกมาจากโรงงานเลยทีเดียว ซึ่งมันเป็นการเจตนาสังหารอย่างชัดเจน ที่ได้ถูกวางแผนมาอย่างแนบเนียน มีการถอดสลักนิรภัยหรือ safety pin และกลบพรางเพื่อรอเหยื่อโดยเฉพาะ คำกล่าวอ้างของฝ่ายกัมพูชาที่พยายามป้ายสีว่ามันเป็นทุ่นระเบิดเก่า จึงพังทลายลงไปในทันทีครับ ก็เพราะว่านี่มันไม่ใช่แค่การค้นพบ แต่มันคือการจับได้แบบคาหนังคาเขา ว่ามีการลักลอบนำอาวุธที่ร้ายแรงเข้ามาวางในพื้นแผ่นดินไทยครับ และยิ่งไปกว่านั้น การบุกเข้ามาเคลียร์พื้นที่บนภูมะเขือหลังการปะทะ ก็ยิ่งทำให้ภาพมันชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อทหารไทยได้ตรวจพบทุ่นระเบิด PMN 2 ใน 2 ลักษณะด้วยกัน คือประการแรก ทุ่นที่ถูกใช้งานแล้วก็ได้ถูกกู้ขึ้นมาจากดินในสภาพที่พร้อมใช้งาน และข้อที่ 2 ก็คือ ทุ่นที่ยังไม่ได้ใช้งาน นี่คือหลักฐานชิ้นเอกที่ทหารไทยพบทุ่นระเบิด PMN 2 เป็นจำนวนมากในกระสอบณที่มั่นของทหารกัมพูชา โดยสลักนิรภัยยังคงอยู่ครบถ้วน มันคือของใหม่ที่เตรียมพร้อมที่จะไปวางเพื่อสังหารทหารไทยเพิ่มเติม ซึ่งมันก็เป็นภาพสะท้อนเจตนาที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ อนุสัญญาออตตาวา กฎหมายโลกที่กัมพูชาเหยียบย่ำ ในเวทีสากล ไทยคือหนึ่งในชาติที่ปฏิบัติตามอนุสัญญาออตตาวาที่ว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอย่างเคร่งครัด ไทยเราได้ทำลายทุ่นระเบิดในคลังจนหมดสิ้นตั้งแต่ในปีพ.ศ. 2546 และที่สำคัญที่สุดก็คือ ประเทศไทยไม่เคยมีทุ่นระเบิดรุ่น PMN 2 อยู่ในครอบครองแม้แต่ลูกเดียวครับ แต่ในทางกลับกัน เมื่อพลิกดูเอกสารที่กัมพูชายื่นรายงานต่อที่ประชุมอนุสัญญาณวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2004 กลับพบความจริงที่น่าตกตะลึง ซึ่งกัมพูชายอมรับอย่างเป็นทางการว่ายังคงครอบครองทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด PMN 2 และชนิดอื่นๆ รวมกันกว่า 3,700 ลูก โดยที่กัมพูชาอ้างอย่างข้างๆขู่ๆว่าเก็บไว้เพื่อการฝึกตามข้อยกเว้นในมาตรา 3 ในอนุสัญญาครับ ซึ่งคำถามก็คือ การฝึกที่ว่านี้มันคือการฝึกที่นำมาลอบวางในเขตอธิปไตยของประเทศเพื่อนบ้านใช่หรือไม่ ซึ่งการกระทำครั้งนี้มันจึงไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งตามแนวชายแดน แต่มันคือการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงที่สุดและโจ่งแจ้งมากที่สุดครับ แต่ในขณะเดียวกันนั้น กัมพูชาก็ยังมีพฤติกรรมที่ยั่วยุรายวัน ซึ่งมันก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงการไม่เคารพข้อตกลงหยุดยิง โดยสถิติ 10 วัน คือตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 16 สิงหาคม 2568 มันก็บ่งชี้ได้อย่างชัดเจนว่า กัมพูชาได้ละเมิดน่านฟ้า โดยส่งโดรนล้ำแดนเข้ามา 76 ครั้ง รวมแล้ว 204 ลำ และกัมพูชาก็ได้มีการเคลื่อนย้ายกำลังพลและติดตั้งอาวุธหนักอย่างต่อเนื่องครับ กัมพูชามีการยั่วยุรายวัน คือตั้งแต่ใช้หนังสติ๊กยิงหินมาใส่ ไปจนถึงการยิงปืนข่มขวัญ รวมไปถึงการนำพาชาวบ้านมากดดันให้ทหารไทยรื้อถอนรั้วลวดหนามหีบเพลง แต่ทหารไทยก็ไม่ได้ทำตาม ก็เพราะว่าพื้นที่ที่เราล้อมรั้วนั้น มันคือผืนแผ่นดินไทยอย่างชัดเจนครับ ซึ่งพฤติกรรมทั้งหมดนี้นะครับ มันประกอบร่างกันเป็นภาพของผู้รุกรานที่มีเจตนาสร้างความตึงเครียดอย่างชัดเจนครับ เมื่อเขมรจนมุมด้วยคำโกหกของตัวเอง และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่กัมพูชาพยายามเล่นเกมการเมืองระดับโลก แต่กลับต้องหน้าแหกยับเยินจนกลายเป็นเรื่องตลกไปทั่ววงการทูตานุทูต ซึ่งสองเหตุการณ์นี้มันคือจุดโป๊ะแตกที่ทำให้คำโกหกทั้งมวลของกัมพูชาสิ้นมนต์ขลังลงครับ คือโป๊ะแตกครั้งที่หนึ่ง หลักเขตแดนสยามทนโท กัมพูชาได้เชิญคณะทูตผู้สังเกตการณ์นานาชาติหรือ IOT มายังพื้นที่นะครับ แล้วก็ชี้นิ้วใส่ร้ายทหารไทยว่ารุกล้ำอธิปไตย เอารั้วลวดหนามมาวางไว้ในดินแดนของตน แต่แล้วทุกอย่างก็จบลงเมื่อมีคณะทูตานุทูตท่านหนึ่งได้ชี้หลักเขตแดนสยามที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าอย่างชัดเจน ซึ่งก็เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ฝังรากลึกอยู่ในแผ่นดิน ซึ่งมันก็บ่งชี้ว่าแนวรั้วของไทยนั้นมันอยู่ก่อนถึงเส้นเขตแดนจริงๆซะอีกนะครับ เมื่อทูตหันไปถามว่านั่นเขตแดนไทยไม่ใช่หรือ ตัวแทนฝ่ายกัมพูชาถึงกับไปไม่เป็น แล้วก็ตอบแบบอ้อมๆแอมๆว่า I don't know นั่นก็แปลว่าผมไม่รู้ และก็แถไปอีกว่ามันมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรก็ไม่รู้
Not possible.
So was this one put here by the French? When was this put here?
When my friend not here, another place, but after, right? You know. So
So who moved?
I don't know who have the Thai people. So but right now we not yet agree.
มันเป็นคำตอบที่เผยไตถึงความพยายามที่จะใส่ร้ายไทย แต่กลับจนมุมด้วยความจริงที่ไม่อาจจะบิดเบือนได้ครับ และโป๊แตกที่สองก็คือ เกมปั่นเรื่องสลักนิรภัยที่ย้อนเข้าตัว และเมื่อจนตรอกนายเฮงรัตนา ซึ่งก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์เก็บกู้ทุ่นระเบิดของกัมพูชาหรือ CMAC ที่พยายามเล่นเกมสุดท้าย เขาได้ปล่อยข่าวไปทั่วโลกว่า ภาพทุ่นระเบิด PMN 2 ที่ไทยนำมาแสดงต่อคณะทูตานุทูตนั้น มันเป็นการจัดฉาก โดยอ้างว่าดูสิ ทุ่นยังมีสลักนิรภัยอยู่เลย ถ้ากู้มาจากดินจริง จะต้องไม่มีสลักแล้ว ที่เขาทำอย่างนี้นะครับ ก็เพื่อหวังที่จะทำลายความน่าเชื่อถือของหลักฐานไทย แต่เกมนี้กัมพูชาเดินหมากพลาดอย่างมหันต์เลยทีเดียวครับ ซึ่งโฆษกกองทัพบกของไทยได้สวนกลับอย่างทันควันด้วยภาพและข้อมูล ที่ทำให้นายเฮงรัตนาจะต้องจุกอกจนพูดไม่ออกเลยทีเดียว ว่าจำได้ไหม ทุ่นระเบิดที่มีสลักนิรภัยน่ะ มันคือทุ่นระเบิดของพวกคุณที่ยังไม่ได้ใช้งาน ที่ทหารไทยยึดได้เป็นกระสอบกระสอบจากฐานทหารกัมพูชาบนภูมะเขืออย่างไรเล่า เรานำมาแสดงให้ทูตดูทั้งสองแบบ ทั้งแบบที่กู้จากดินที่มันไม่มีสลัก และแบบที่ยึดได้จากฐานของคุณที่มีสลัก เพื่อให้เห็นเจตนาของคุณอย่างชัดเจน ซึ่งคำชี้แจงนี้นะครับ มันเปรียบเสมือนหมัดน็อกที่ส่งให้กัมพูชาลงไปนอนกองกับพื้น มันคือการยอมรับแบบไกลๆว่า ภาพที่ตนนำมาโจมตีไทยนั้น มันคือหลักฐานที่มัดตัวเองอยู่ดี ซึ่งมันก็เป็นการแฉว่ากัมพูชาไม่เพียงแต่ลอบวางทุ่นระเบิด แต่ยังครอบครองของใหม่เพื่อเตรียมใช้งานอีกมหาศาลเลยทีเดียวนั่นเองครับ ความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธ และอธิปไตยที่ต้องรักษา ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับ มันไม่ใช่ข้อพิพาทชายแดน แต่มันคือการสะท้อนเห็นถึงธาตุแท้ และเจตนาที่ไม่เป็นมิตรของฝ่ายกัมพูชา คือตั้งแต่การบิดเบือนประวัติศาสตร์เรื่องพื้นที่ทับซ้อน ซึ่งแท้ที่จริงแล้วคือผืนแผ่นดินไทย ที่ครั้งหนึ่งเคยใจดีให้ชาวกัมพูชาหนีภัยสงครามเข้ามาพักพิง แต่สุดท้ายแล้วกลับถูกยึดครอง และถูกอ้างสิทธิ์อย่างหน้าตาเฉยครับ ซึ่งการกระทำของกัมพูชาในครั้งนี้ มันคือการละเมิดอนุสัญญาออตตาวา ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และที่สำคัญที่สุดก็คือ การละเมิดอธิปไตยของราชอาณาจักรไทยอย่างที่ไม่อาจให้อภัยได้ ซึ่งกองทัพไทยได้พิสูจน์ให้ประชาคมโลกได้เห็นแล้วว่า เราไม่ได้ตอบโต้ด้วยอารมณ์ แต่เราตอบโต้ด้วยความจริง ด้วยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนแจ่มแจ้ง แล้วในวันนี้ทางโลกก็ได้เห็นแล้วว่า ใครคือผู้ที่พยายามสร้างสันติภาพ และใครกันแน่คือผู้ที่ซุกซ่อนอาวุธมรณะไว้หลังฉากแห่งคำลวง อธิปไตยทุกตารางนิ้วของไทยมีเลือดเนื้อและชีวิตของบรรพบุรุษเป็นเดิมพัน และทหารไทยทุกคนก็พร้อมที่จะปกป้องมันไว้จนถึงที่สุดครับ แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าหากท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่อยากจะสนับสนุน Lao Hai Fang ก็สามารถทำได้โดยผ่านปุ่ม Super Chat หรือจะผ่านการสมัครเป็นสมาชิกก็ได้เช่นกันครับ หรือถ้าไม่สะดวกทั้งสองวิธีนี้ ก็สามารถโอนผ่านหน้าบัญชีธนาคารที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้ ผมในนาม Lao Hai Fang ขอขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งดวงพระวิญญาณของพระบรมกษัตราธิราชแห่งสยามประเทศ โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ